สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ศูนย์จุด เจ็ดจุดศูนย์จุดสอง นะครับ ของเพิ่มเข้ามาครับ มีเสาอะไรก็ไม่รู้ ที่เก็บของ Ender Dragon หัว Ender Dragon เอ้ย ก็ถูกแล้ว ไข่ Ender Dragon กล่อง Ender Chest แล้วก็ต้นไม้ในไอ้นั่น เรียกว่าอะไรผมก็จำไม่ได้ อันนี้ด้วย ก็ไอเนี้ย ผมเอามาจากไข่อะ ไข่เนี้ย แล้วค่อยดูนะ อาจจะอาจจะ ขาดครับ มาต่อครับ ผมไปไอ้นี่มาแล้วครับ แล้วก็อันนี้มัน มันต้องฆ่าไอ้ ไอ้อะไรวะไอ้ตัวสามหัวครับ แล้วก็เอามาคราฟเป็นเนี้ยอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือบล็อกที่เพิ่มเข้ามาใหม่ ไปโลก แล้วก็มีของใหม่อยู่เนี่ยครับ มีตัวผม ไอตัวผมครับ แล้วก็บัส แต่ผม เตรียมของก่อนครับ อุ๊ยจังวะ สร้างยากขนาดนี้วันนี้ เชื่อ เพราะว่าตัดคลิปอยู่ครับ